อีกเรื่องราวหนึ่งค่ะบอกเลยว่าเมืองไทยเป็นเมืองพุทธเวลามาเจอเรื่องราวแบบนี้หลายๆคนก็รู้สึกว่ารับไม่ได้ทำไมถึงต้องทำกันขนาดนี้เพราะมีชายคนหนึ่งคุณผู้ชมใช้เท้าเหยียบย่ำไปที่พระพุทธรูปนะคะซึ่งเป็นพระที่ชาวจังหวัดอุดรธานีเนี่ยเขาเคารพศรัทธากันด้วยค่ะเนี่ยใครๆดูแล้วก็ถามว่าโอ้โหปกติดีไหมไปโดนตัวไหนมาหรือเปล่าทำไมถึงมาทำแบบนี้ผู้ชายคนนี้ค่ะไม่ใส่เสื้อนะใส่แค่กางเกงท่อนล่างเนาะแล้วก็ยืนเท้าเอวมองดูพระพุทธรูปเหมือนเขาพูดอะไรบางอย่างออกมาอยู่คนเดียวอะ
ครับ ครับ อืม ครับ
แล้วก็ใช้เท้าเหยียบกระถางธูปส่วนเท้าอีกข้างหนึ่งก็เหยียบพระพุทธรูปองค์เล็กพร้อมกับตะโกนโวยวายอยู่คนเดียวจากนั้นเตะพระพุทธรูปล้มลงนะคะแล้วก็หันไปทำลายพานดอกไม้ พานวางรูปแล้วก็ราวแขวนพวงมาลัยซึ่งจุดนั้นก็คือเป็นแท่นบูชาตามความเชื่อของชาวพุทธเนี่ย
ครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นภายในพระธาตุโพนทองนะคะตั้งอยู่ริมถนนสายอุดรธานีสกลนครจุดนี้เป็นศาสนสถานสำคัญของจังหวัดอุดรธานีชาวบ้านเนี่ยเขาให้ความเคารพศรัทธากันมาอย่างยาวนานแล้วมีความเชื่อด้วยว่าเป็นสถานที่บรรจุอัฐิของพระอรหันต์ทางผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองว่านะคะตำบลหนองนาคำเนี่ยนายสมศักดิ์บอกว่าชายในคลิปเนี่ยพอดูหน้าแล้วคุ้นเลย
ครับ
ไม่ใช่ใครที่ไหนเป็นลูกบ้านของเขานี่แหละ
อืม
รู้ชื่อเสียงเรียงนามด้วยว่าชื่อนายนัทอายุสามสิบสามปีแล้วที่เขาเป็นอย่างนี้เพราะอะไรรู้ไหม
ครับ
ชอบเสพยาค่ะ
อ
นั่น
มีพฤติกรรมเสพยาเสพติดอย่างหนักจนทำให้เกิดอาการหลอนมีอาการทางประสาทแล้วก็มักจะไปสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านไม่ใช่แค่นี้นะเห็นว่าเคยไปจุดไฟเผาศาลเจ้าปู่ด้วยที่ชาวบ้านเขากราบไหว้กัน
า อืม
โอ้โห ขณะที่อาของนายนัทเนี่ยเขาบอกว่าพ่อแม่ของหลานชายอ่ะไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วย้ายไปอยู่ที่อื่นแล้วก็ก่อนที่จะย้ายบ้านอ่ะย้ายไปอยู่ที่อื่นเนี่ยนะคะก็ยกบ้านหลังเนี้ยที่อยู่ในพื้นที่ตรงเนี้ยให้กับลูกสามคนคนละหลัง หลานชายเนี่ยอยู่บ้านคนเดียวไม่มีครอบครัวค่ะก่อนหน้านี้เคยเข้าเรือนจำมาในคดีลักทรัพย์ประมาณหนึ่งปีพอพ้นโทษออกมาก็ไม่ค่อยอยู่บ้านส่วนสาเหตุที่ไปเหยียบพระพุทธรูปเนี่ยคาดว่าคงจะเกิดอาการลักษณะคือหลอนนะคะเนื่องจากว่าตกเป็นทาสยาเสพติดกลับไปเสพยาเสพติดจนบางวันดีคืนดีก็คุ้มคลั่งหลอนแบบนี้มาทำอะไรที่แบบมันไม่มีสติอะนะตอนนี้ยังไม่มีใครพบตัวในนัทเลยหลังจากก่อเหตุนะคะแต่ชาวบ้านเชื่อว่าเขาก็คงไม่ได้หนีไปไหนไกลหรอกเพราะว่าการกระทำของนายนัทเนี่ย
ครับ อืม
คนที่เขาเชื่อเขาก็บอกว่าทำแบบนี้คือลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เดี๋ยวจะต้องโดนลงโทษเองเพราะว่าในอดีตค่ะมีเรื่องเล่า
ครับ
ค่ะ
มีชาวบ้านสองคนมาลักลอบขุดพระธาตุเพื่อหาสมบัติ
อืม
ปรากฏผู้ใหญ่บ้านไปพบว่าทั้งสองคนน่ะทำท่าว่ายน้ำอยู่บนถนนทั้งๆที่จุดนั้นไม่มีน้ำนะ
ค่ะ
ครับ
บอกว่าน้ำท่วมกำลังว่ายน้ำหนีก่อนที่จะหมดแรงแล้วก็เสียสติไปนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของความเชื่อนะคุณผู้ชมแต่ว่าถ้าเราจะจัดการปัญหานี้ตั้งแต่ต้นเหตุก็คือต้องไปจัดการเรื่องของปัญหายาเสพติด
ค่ะ
ครับ
ถ้าคนไม่ตกเป็นทาสยาเสพติดไม่กลับมาเสพยาเสพติดแบบซ้ำแล้วซ้ำเล่าก็จะไม่เกิดอาการหลอนแล้วขาดสติแบบนี้นะคะ
ค่ะ
อืม
อันนี้ยังหาตัวไม่พบใช่ไหมคะเออแต่อยากให้ตามตัวให้เจอ
ยังไม่เจอ
เพราะว่าที่กลัวไม่ใช่แค่ว่าเดี๋ยวหลังจากนี้จะไปทำอะไรที่มันลบหลู่มากกว่านี้แต่กลัวว่าจะไปทำอันตรายกับคน
ค่ะ อืม จริงถ้ามีคนเจ็บคนเสีย
ครับ
เออ
ชีวิตหรือมีอาวุธไปทำร้ายคนอื่นเนี่ยคือเรื่องใหญ่
ใช่
อืม
นะคะ
หรือวางเพลิงขึ้นมาอีกเพราะเคยทำแล้วเนี่ยนะ
อืม
อันนี้เดี๋ยวผลเสียมันจะตามมามากมายเลยนะคะ
ก็ฝากเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับผม
ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ